พี่น้องนี่นะ เพราะอะไรพี่นะ
เจออะไรนะพี่
แจ้ง 30 ได้เป็น
ก็มันมาหาเรื่อง
มันมาหาเรื่องปี้แหละ
ครับ
แล้วมันมาหาว่าจะได้ปี้
พอมาถึงก็ตีกันเลยอะ
ตีก็ปี้เนี่ยนะ
ตีตอนแรกตีวันผมก็เข้าไปห้ามนะ มันย่างบ้านกูแล้วมันก็ต้าผมอยู่ ต้าผมแล้วผมก็ผมได้มันก็หนีกลับไป
แล้วพี่เอาอย่างฟันต่อ
บอรอบหลังนี่มันมา พอดีผมฮกเข้าไปในที่ว่าขวานะ
อาวุธอยู่ไหนอาวุธ
อาวุธกระละมันนี่ไง
แล้วนี่ พี่เอาอย่างไรนี่
อยู่ที่
เป็นใคร
อยู่บ้านลายเนี่ย
บ้านเนี้ยเดี๋ยวนะมีรถ
อยู่บ้านใกล้
จอดนั่นน่ะ บ้านใกล้กันนี่แหละ
ครับครับได้ครับครับ
สองคนนี่ครับ
ทางนี้ก็ได้พี่
วันนี้เขาไม่รู้เขาแล้ว
ไปอุ้มยาเข้าไป
ผมไม่พูดเรื่องไอ้อย่างมาตีผม
ปี้โดนตีอะ
ผมเนี่ยโดนตีก่อน
เอออ๋อ
ถ้าปีเนี่ยแกเป็นคนเจ้าบ้านเนี่ยเขาห้ามแล้ว นี่พี่เนี่ยมันรอบสองนะ2 กิโลไปจอด
ผ้ากี่เพียนสองเพียนน่ะเนี่ย
ครับมันเทียบอยู่นี่พี่
สองอันน่ะเนี่ย
ครับเนี่ยกับเขาเนี่ย ตาตีปีนั้น
พี่เอาถุงอันหนึ่งก่อน
รถที่โกนไว้นะพี่ น้องอะไรตีอะ
ไปเรียบร้อยละป่าครับ
นี่คือรอบสอง
นี่รอบ
สองนี่มารอบสองแล้วล่ะ
ที่มันมารอบนอกมันมาหัน
ผมนึกว่าผมกันออกมาตีผมเลยนะผมเคยมีเรื่องอย่างนี้กัน
ไปอย่างพี่เดี๋ยวไปลองมันเนาะ
นั่งไหนก็ได้เลยครับ
อย่างนี้
ใช่ใช่นั่นนะแล้วเนี่ย ก่อนแรกเดินมารอบแรกตอนเย็นน่าจะ5-6 โมงแล้วเดินมาหาเรื่องเขาก่อน ใช่หาในบ้าน แล้วตะเกีย ขี่มอเตอร์ไซค์มาอีก ไปตีเขาในบ้านแล้วก็ไล่กันไปจนถึงใต้ถุนบ้านนะคะแล้วคนมา ที่ร้าน
อยากไปคนตัวเดียว
พี่พอดีดิ พี่
ห้องนี้ ไม่มีห้องไปค้นมาแล้วไม่มี
ตอนเขาทะเลาะกันเขาได้ยินปะเจ้า น้องกำลังมาทีหลังเราค่ะ
มันก็มา กอดคอไว้ว่ะ มันก็ยังห้องมานั่งกินตัวแต่ว่ากลับเป็นว่าห้าวคอเขาตีเหียนี่แน่ มันจะได้มาอู้อย่างสักกำนี่แน่ไอ้นั่นก็ถามว่าเออแล้วมาตีผมไม่อย่างย่างที่ มันก็พอตอบตีเขาแหมไอ้แหมคนก็ยกมือไว้ขอเตอะขอเตอะ กูสู้มึงมาจีไหวหรอกจ้างที่แน่ ยกมือไว้ตะงอบตะงอบสักกำมันกลับไป กลับเข้าบ้านไปแหม กลับเข้าบ้านสักกำมากำนี่กะ เข้าไปแหม เข้าไปหาเรื่องเอาขี่มอเตอร์ไซค์มาเข้ามานี่มาจอดอยู่หน้าบ้านกดอยู่หน้าบ้านนี่เข้าไปล่อเขาแหมไหม เขาก็ฮบเข้าไปบ้านฮบเข้าไปในปืนเหียน มาไทยไปคว้าเอามีดอีโต้ไม้กะ ในเมื่อเขาสู้บ่ไหวแล้วไงร่างกายเขาสู้ไม่ไหวเราผอมก็ร่างแดงๆกันแน่ ไอ้นี่มันแข็งแรงไง บ่ฟันกันไล่กันออกมากะ อันน่ะ แล้วก็มานอนสมอยู่นี่ นี่ก็เลยปิดประตูบ้านไว้ไม่ให้มันเข้ามาอีกนะ ไปหาเรื่องสองรอบ รอบสองนี่มันทนบ่ไหวละ มาตีนี่เพราะเรื่องอะหยัง มันต้องการฮู้ว่า มันเป็นเรื่องอะหยังที่มาตีมันนี่ ที่มาหาเรื่องมันนี่เพราะเรื่องอะหยัง
อืม
มันอยากให้ฮู้ ก็บ่มันก็ตอบบ่ได้ใจเนี่ยเนาะ
อืม
มีดที่ใจฟันเป็นมีดหยังอะเจ้า
แต่
มีดอีโต้มีดซับจีนซับแนวเนี้ย
แต่ เปิ้นเข้ามาหานี่เปิ้นเมามาแล้วมันเหรอ
ถ้าบ่เมามันสิ เมาถึงนั่น
เมาก็เข้ามากะ
ถ้ามันเมาตอนเราวออยู่แล้ว
มตลนี่มตลวนี่คือเมาตลอดวัน
เออแจ้งมามันก็บ่ซัดแล้วกะ แจ้งมาก็บ่เข้าหอมแล้วกะ
อ่าเฮ้จิม
นี่ที่พี่มาตีผมนี่ยันไง มันก็บอกมันก็ซัดเขาอย่างเดียวน่ะ
นี่ขอบหลุมนะขอบข้าง
ป้องกันตัว